สวัสดีครับกูยู Channel นะครับ วันนี้อยู่กับ A Bathing Ape และ Vans นะครับ หลายๆ คนอาจจะเห็นภาพ teaser ที่เขาประกาศมาก่อนหน้านี้ detail เป็นยังไงหน้าตาสวยไหม ไปชมกันเลยดีกว่าครับสำหรับกล่อง Vans ที่ collab กับ Bape คู่นี้ก็จะมาเป็นลาย Multi Camo นะครับ เป็นลายเอกลักษณ์แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ A Bathing Ape มาก ๆ เลย หายากนะครับที่จะเห็นลายนี้มาอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ที่มา collab กันกับแบรนด์อื่น ๆ นะฮะ โดยรหัสของคู่นี้จะเขียนว่า Sk8 hi 38 DX ก็น่าจะย่อมาจากคำว่า Deluxe ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็คือผมได้รองเท้าคู่นี้จาก Bape ประเทศไทย ราคาป้ายอยู่ที่ 4,500 บาทนะฮะ เดี๋ยวไปชมที่ตัวรองเท้านะครับผม ครั้งแรกที่ผมเห็นรองเท้าคู่นี้ใน teaser ของ Bape ที่มันโชว์ขึ้นมาใน IG ปุ๊บ ผมรู้สึกได้เลยว่า โอ้โห อยากจะเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้จังเลยว่ะ สีแม่งโคตรจะ Bape อะคือหลายคนถ้าเกิดเป็นแฟน Bape อย่างผมนะ จะรู้ว่า Bape เนี่ยทำอะไรไม่เคยน้อยอยู่แล้ว มาเยอะ และเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือ สไตล์ของเขาอะเห็นรองเท้าคู่นี้ปุ๊บหลายคนอาจจะไม่กล้าใส่อะแต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกผมชอบงาน collab ชิ้นนี้มาก เพราะ Bape เนี่ยได้เลือกเอาลาย multi camo ที่เป็นแต่ละสีสีเนี่ยมาอยู่ในรองเท้าคู่นี้คู่เดียวเลย เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละสีนะครับ ตามที่ผมจำได้ อันดับแรกเนี่ยน่าจะเป็นตัวสีเขียววันนี้เลย ในสมัยที่เขาทำ collab แรกๆเนี่ยก็จะมีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีชมพู ที่เป็นลายแบบ ครั้งแรกๆนะครับ ที่เขาทำออกมา ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นลายคลาสสิกเป็นสีที่ทำออกมากี่ทีก็ขายหมดอยู่เรื่อยๆสำหรับ Bape เขาก็เอาลาย multi camo ตัวนี้ที่เป็นสีสีแต่ละสีเนี่ยมาใส่ไว้อยู่ในรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับฝั่งนี้สำหรับคู่นี้แล้ว จะมีแค่ลายตรงนี้ที่เป็นลาย ตารางหมากรุก เป็นเอกลักษณ์ของ Vans ก็คือ เขาพยายามจะผสม เอกลักษณ์ของทั้งสองแบรนด์เอาไว้ในคู่นี้ด้วยกัน หนังที่ให้มาเนี่ยด้านหน้าสำหรับคู่นี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ หนังค่อนข้างนิ่มกว่าตัวปกติ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆ ด้านรูร้อยเชือกรองเท้าเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นสีม่วง ฝั่งนี้เป็นสีเขียวเป็นหนังกลับเหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีน้ำตาลออกส้มๆนิดหนึ่ง ด้านหลังรองเท้าคู่นี้เป็นหนังกลับเหมือนกันครับ ออกเป็นสีกลม ตุ่นๆหน่อย ฝั่งนี้เป็นสีน้ำตาล เข้มขึ้นมาหน่อย หนังเนี่ยจับปุ๊บรู้เลยดีกว่าตัวปกติ สำหรับทรงนี้เนี่ยที่เขาเลือกใช้มาเนี่ย ลิ้นรองเท้า จะบุเป็นด้านในแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นโลโก้ Vans แล้วก็ Bape อยู่ตรงนี้ ส่วน insole ด้านในรองเท้า จะแปลกกว่าตัวปกติก็คือตรงส้นเนี่ย จะแปะให้เห็นว่า Bape ที่เป็นรูป big logo นะ กับฟอนต์ Vans ปกติ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ส่วนทรงรองเท้าคู่นี้ก็เป็นตัวทรงคลาสสิกเลย นะครับ สไตล์ 38 รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับสำหรับการร่วมงานกันครั้งนี้ระหว่าง Vans และ Bape เนี่ย โดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบ Bape อยู่แล้วเป็นทุนเดิม คู่นี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับแฟน Bape ยังไงก็ต้องมีอ่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,500 บาทนะฮะ resale น่าจะอยู่ประมาณ 7,000 7,000 กลางๆ สำหรับไซส์ ถ้าเกิดคนที่เคยใส่ Sk8 Hi อยู่แล้วก็ไซส์ปกติเลยครับ ส่วนที่จะเป็นประเด็นก็คือคนที่ยังไม่เคยใส่ Sk8 Hi ไซส์ควรจะประมาณไหน เทียบเท่ากับ Air Jordan 1 ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยใส่ลดลงมาครึ่งไซส์ได้นะครับ ก็ปกติผมใส่ 12 US ผมสามารถใส่คู่นี้ 11 ครึ่งได้ ก็มันเหลือบๆกันประมาณนี้นะครับ ครึ่งไซส์ไม่น่ามีปัญหา สรุปเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ควรค่าแก่การซื้อเก็บสะสม เพราะมันหาไม่บ่อยนักที่ Bape จะเอาลาย Multi Camo มาอยู่ในรองเท้าที่เป็น collaboration แล้วมันลงตัว ก่อนหน้านี้ที่เห็นก็น่าจะมีตัว Adidas Superstar แล้วก็ครั้งนี้มาก็เป็น Vans Sk8 Hi นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า มัน ก็เยอะตามสไตล์ Bape อะน่าเก็บเนาะ กล่องก็มาค่อนข้างสวย หวังว่าวันนี้คลิปนี้ใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วก็น่าจะได้ ข้อมูลในการตัดสินใจว่าซื้อหรือไม่ซื้อคู่นี้ง่ายขึ้นนะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ ขอให้เพื่อนมีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายครับ